ฮะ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 โหน่งมาแวว <laughs> ไม่ใช่ สล็อตเนี่ยมาแล้ว สล็อตที่ไม่ใช่ปั่นสล็อตอะที่ชื่อว่าอาร์เน่สล็อตอะเขาน่าจะเป็นเต็งหนึ่งจริงๆ และเขาน่าจะเป็นแคนดิเดตที่ตอนนี้ใกล้เคียงกับตำแหน่งผู้จัดการทีมที่สืบทอดต่อจากเจอร์เก้นคล็อปป์สำหรับการกุมบังเหียนหงส์แดงลิเวอร์พูลจริงๆ แต่ก่อนจะไปถึงสล็อตเนี่ยดีลกับอโมริมทำไมอยู่ๆมันทำให้ชื่อของอโมริมนั้นหายไปเลยผมว่าวันนี้ครับเราจะมาสรุปทั้งเรื่องราวของอาร์เน่สล็อตตัวเต็งคนใหม่ และบทสรุปการตกลงไปเป็นตัวเต็งอันดับ 4 ของรูเบนอาโมริมด้วย ติดตามเรื่องราวทั้งหมดได้ในเจาะตลาดศาสตร์กับหงส์ถ้าคุณอยากรู้ห้ามเปลี่ยนคลิปโดยเด็ดขาดครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนเมล็ดฟักทองตรามือ คัดเน้นๆ เฟ้นแต่เมล็ดมันๆ ได้ลองแล้วจะไลค์แค่แกะเปลือก อารมณ์ก็เปลี่ยน New Suzuki XL7 Hybrid Empower Your Journey ลุยไปอีกขั้นกับขุมพลัง Hybrid พร้อมทุกเส้นทางกับ Multi Dynamic Crossover ยกระดับความคุ้มค่าและท้าทาย ด้วยราคาเริ่มต้นเพียง 799,000 บาท สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ แฟนหงส์แดงเรื่องเมื่อวานนี้นะครับก็อยู่ๆก็มีเรื่องราวให้นอนไม่หลับนั่นแน่คือไม่ถึงกับนอนไม่หลับหรอกแต่ก็รู้สึกว่าแอบงงงวยสักเล็กน้อยเหมือนกันเพราะอยู่ๆเนี่ยนะครับรายชื่อแคนดิเดตตัวเต็งเบอร์หนึ่งที่จะมากุมบังเหียนต่อจากเจนคล็อปเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนมือโดยที่ไม่ใช่เอาเต็ง2เต็ง3ขึ้นมานะครับแต่เปลี่ยนจากเต็ง1ไปเป็นเต็ง4แล้วก็เต็งไหนไม่รู้ครับโผล่ขึ้นมาเป็นชื่อเต็ง1ซะอย่างนั้น แล้วรอบนี้ครับจริงจังถึงขั้นที่ว่าทุกสื่อในอังกฤษทุกสื่อ tier หนึ่งจะเจมส์เพียร์สจะออนสตีนจะโรมาโนจะพอจอยส์คิดบาร์คอมเมริซาเรดดี้ทุกคนพูดถึงชื่อนี้หมดครับแล้วก็พูดไปในทางเดียวกันว่านี่แหละคนคนนี้แหละ จะเป็นเต็งหนึ่งที่เข้ามา ก่อนจะถึงตรงนั้นมาดูกันดีกว่าว่าทำไมเต็งหนึ่งคนก่อนอย่างอโมริมไหลไปเป็นเต็งสี่ได้เอ๊ะฝากหน่อยครับ เสื้อของคนที่กำลังเล่นได้ดีที่สุดคนหนึ่ง เทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ครับถ้าคุณอยากได้เสื้อนี้นะครับไปได้เลยครับ Holy Shirt นะครับพี่เขาเป็นแฟนหงแดงครับแล้วก็ทำเสื้อที่แบบแฟนหงเนี่ยต้องมีจะซื้อไว้เก็บสะสมก็ได้หรือซื้อไว้ใส่เนี่ยลายก็ไม่ซ้ำใครนะครับ Holy Shirt นะครับตามนี้เลยที่ผมขึ้นไว้ให้นะฮะแอปไปได้เลยครับ Holy Shirt นะฮะก็ฝากไปด้วยละกันไปสั่งกันได้นะครับเขาเป็นสปอนเซอร์สนับสนุนผมมานะอ่ะหลังจากที่เจนคล็อปประกาศอำลาตำแหน่งครับแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยชาบีลองโซ่เนี่ยถูกกาชื่อไว้เป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลเนาะเพราะเขาก็มีข่าวกับทีมเรามาระยะหนึ่งแล้วจนกระทั่งเนี่ยคุณชายประกาศว่าโอ้โหผมขออยู่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไปนะ ยังอยากจะทำทีมนี้อยู่นะครับมันก็เลยมีเวลาให้เดอะค็อปทำใจได้ไม่นานสักเท่าไหร่ครับเพราะว่าเราต้อง move on ไปหาเป้าหมายใหม่ก่อนที่ทุกสื่อจะยืนยันตรงกันว่าเป็นรูเบนอาโมริมของสปอร์ติ้งลิสบอนซึ่งเป็นเป้าหมายรายต่อไปจากชาบีอลองโซนะครับแล้วก็ยังถูกวางสถานะเป็นเต็งหนึ่งด้วยซ้ำที่ผ่านมาครับอโมริมเองเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ในเชิงที่ไม่ปิดประตูสำหรับโอกาสย้ายจากลิสบอนนะครับอย่างเช่นการที่เขาสัมภาษณ์ว่าผมไม่สามารถรับปากได้ว่าจะอยู่กับลิสบอนต่อไปในปีหน้าผมไม่สามารถพูดแบบอลองโซได้หรอกเรายังมีเวลาในการหารือเรื่องอนาคตของผมเราจะทำมันตอนที่เหมาะสมตอนนี้ผมขอโฟกัสไปที่การคว้าแชมป์แล้วเราค่อยมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างเพราะเป็นแบบนั้นเนี่ยนะครับทำให้หลายคนก็เชื่อว่ายังไงเต็งหนึ่งอย่างอโมริมเนี่ยคงเป็นคำตอบสุดท้ายในการมาเป็นตัวแทนคล็อปแน่ๆแต่แล้วทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปรผันอย่างรวดเร็วครับย้อนกลับไปในคืนวันที่ 22 ครับเดวิดออนสตีนนั้นออกมารายงานว่าเวสต์แฮมกำลังเจรจาถึงการคว้าตัวรูเบนอโมริมมาคุมทัพแทนเดวิดมอยในเรื่องของโอกาสที่อโมริมนั้นจะมาคุมที่ลิเวอร์พูลเนี่ยน่าจะเป็นไปไม่ได้แล้วนอกจากนี้ครับฟาบริซิโอโรมาโนยังรายงานเพิ่มเติมว่าอโมริมเนี่ยไม่เคยทำข้อตกลงใดๆกับลิเวอร์พูลนะครับแต่มีการพูดคุยกันและอโมริมเนี่ยก็คุยกับเวสต์แฮมจริงแต่ก็ยังไม่มีข้อตกลงเหมือนกันครับจากนั้นไม่นานครับก็มีภาพอโมริมกับเอเจนต์ที่กำลังเดินทางไปอังกฤษโดยมีหมุดหมายคือลอนดอนครับเพื่อเข้าเจรจากับเวสต์แฮมยูไนเต็ดในช่วงเช้าเมื่อวานนี้ราว 8 โมงได้และหลังจากนั้นนะครับก็จะเห็นว่าอโมริมนั้นเดินทางกลับมาที่ลิสบอนคือมันเป็นการเจรจาระยะสั้นครับในช่วงเวลานั้นนะครับแม้ว่าประตูของลิเวอร์พูลอโมริมยังไม่ปิดตายแต่มันก็มีสัญญาณแปลกๆเกิดขึ้นเพราะบรรดาบ่อนถูกกฎหมายของอังกฤษครับปรับชื่อของอาร์เน่สล็อตกุนซือของเฟเยนูร์ดขึ้นมาเป็นตัวเต็งแทนคล็อปในลำดับที่สูงมากขึ้นบางเจ้าให้เป็นเต็ง2ครับบางเจ้าให้เป็นเต็ง1และนั่นคือสัญญาณที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าเมื่อวานนะครับต่อจากนั้นนะครับในช่วงหัวค่ำเนี่ยนะครับโรมาโนรายงานว่าการเจรจาระหว่างเวสต์แฮมกับรูเบนอโมริมที่ลอนดอนเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่คืบหน้ามากนักครับส่งผลให้มีแนวโน้มเป็นไปได้ยากครับที่จะเห็นอาโมริมคุมทัพขุนค้อนส่วนลิเวอร์พูลกับอาโมริมครับมีการ standby เรื่องการเจรจามาตั้งแต่ week ที่แล้วแล้วตอนนี้อาโมริมเนี่ยก็ยังไม่ปิดประตูและยังเปิดโอกาสเสมอหลายคนเนี่ยนะครับก็เลยวางใจว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทัพหงแดงเนี่ยน่าจะกลับมาหาอาโมริมอีกครั้งแต่แล้วครับช่วงดึกของเมื่อวานนี้ครับนักข่าวหลายคนไม่ว่าจะเป็นโรมาโนนิวโจนเจมส์เพียสเนี่ยครับยืนยันเป็นเสียงเดียวกันว่าตอนนี้ครับอาร์เน่สล็อตกลายเป็นแคนดิเดตระดับท็อปของลิเวอร์พูลไปแล้วโดยโรมาโนระบุนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยได้ติดต่อตรงไปหาอาร์เน่สล็อตกุนซือเฟเยนูร์ดในฐานะแคนดิเดตตัวแทนคล็อปและเข้าใจว่าจะมีการติดต่อไปหาสล็อตเพิ่มเติมอีกครั้งและท่าทีของสล็อตตอนนี้เนี่ยคือเขาสนใจอย่างยิ่งกับโอกาสที่ได้รับงานคุมทีมลิเวอร์พูลนั่นเองครับนี่เป็นครั้งแรกนะครับที่หลายสื่อยืนยันไปทิศทางเดียวกันว่าสล็อตคือเต็งหนึ่งตัวแทนคล็อปอย่างจริงจังส่วนเหตุผลที่อาจทำให้ดีลของอาโมริมกับหงแดงล่มเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยถ้าเราอิงจากรายงานของเปโดรเซปูเบดานักข่าวระดับโปรตุเกสเนี่ยนะครับเขาบอกว่าอาโมริมเนี่ยร้องขอสัญญา3ปีจากลิเวอร์พูลพร้อมค่าจ้าง10ล้านปอนด์ต่อปีซึ่งหงแดงเนี่ยเสนอค่าจ้างให้อาโมริมน้อยกว่านั้นมันอาจสูงเกินไปครับกับสิ่งที่อาโมริมเรียกร้องกับทัพหงแดงนั่นเองส่วนทางฝั่งของฟรานคอยฟราทิลครับนักข่าวอิสระรายงานว่าอาโมริมนั้นไม่ได้จริงจังกับเวสต์แฮมและการที่เขาเดินทางไปลอนดอนอาจเป็นกลยุทธ์ในการกดดันลิเวอร์พูลเพื่อให้ทัพหงแดงตอบสนองต่อข้อเสนอที่เขาต้องการแน่นอนครับว่าลิเวอร์พูลนั้นไม่ขอเพิ่มให้ตามที่อโมริมร้องขอนะครับแต่สำหรับพราทิลเนี่ยเขาเชื่อว่าอโมริมกับลิเวอร์พูลเนี่ยยังไม่ปิดฉากเรื่องนี้แบบ 100% ซึ่งคุณพราทิวเนี่ยผมบอกเลยว่า tier เนี้ยต้องฟังหูไว้หู ถ้าเราจะเน้นจริงๆเนี่ยไปเน้นที่นักข่าว tier สูงๆดีกว่านะครับ มาดูคนต่อไปครับพอจอยส์ครับ tier 1ยืนยันว่าการเจรจาและความเป็นไปได้ระหว่างลิเวอร์พูลอโมริมเนี่ยณเวลานี้จบลงไปแล้ว สิ้นสุดไปแล้วครับ โดยเจมส์พีซซึ่งเป็น tier 1เหมือนกันนะครับ ก็ออกมาลง detail อย่างละเอียดเอาไว้ว่าสล็อตเนี่ยอยู่ในรายชื่อลำดับต้นๆที่ผ่านการคัดเลือกจากทีมงานหลังบ้านของหงส์แดง โดยก็ถูกประเมินว่ามีคุณสมบัติผ่านเกณฑ์หลายหัวข้อครับ อย่างเช่นการพัฒนาดาวรุ่ง การเล่นเกมรุก ดีกรีการคว้าแชมป์ภายในประเทศ และสามารถสร้างทีมประสบความสำเร็จได้ โดยไม่ต้องใช้เม็ดเงินมหาศาล ตรงนี้สำคัญมากๆกับการทำงานกับ FSG นะครับสล็อตคุมเฟเยนูร์ดมาตั้งแต่ปี 2021 ครับ พาทีมคว้าแชมป์ลีกได้ 1 สมัย KNVB ครับ 1 สมัย และยังเคยพาทีมนะครับเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกอีกด้วยครับ โดยที่ผ่านมาเนี่ยก็มีหลายสโมสรเคยให้ความสนใจในตัวเขานะครับ ปีที่แล้วเนี่ยสล็อตปฏิเสธโอกาสในการคุมทีมสเปอร์ด้วยนะครับ คือก่อนหน้านี้มีสเปอร์สนใจนะครับ แล้วก็มีทางด้านของลีดส์ยูไนเต็ดสนใจ แล้วก็เชลซีก็เคยตกเป็นข่าวกับอาร์เน่สล็อตนะครับอ่ะถ้างั้นก็ต้องมาทำความรู้จักสล็อตกันหน่อยครับ สล็อตเนี่ยเขามีสถิติคุมทีมในฮอลแลนด์นะครับ135 นัด ชนะ 92 เสมอ 26 แพ้ 17 ครับ ยิงได้ 316 ประตู เสียไปเพียง 123 ประตูเท่านั้น โดยวิธีการคุมทีมของสล็อตครับ ทีมของเขาเนี่ยจะไม่ชื่นชอบการเล่นเกมรับแบบรถบัส เพราะมองว่าการเล่นอุดแบบนี้จะทำให้นักเตะเนี่ยเหนื่อยกว่าเดิม อีกทั้งยังไม่สามารถกระตุ้น หรือสร้างแรงจูงใจในการเล่นฟุตบอลให้กับนักเตะได้อีกด้วย สล็อตชื่นชอบในการใช้ formation 4-2-3-1 ครับ เขาชอบเล่นเกมรุก แล้วก็การ pressing โดยเขาชอบใช้แบ็กซ้ายยืนด้านกว้าง และชอบใช้แบ็กขวาเล่นเป็น invert fullback ฟังแล้วคุ้นไหมครับ คุ้นมาก เพราะมันเหมือนกับที่คล็อปใช้กับร็อบโบและเทรนต์ณเวลานี้ มีการเน้นเรื่องการบิวอัพจากแดนหลังด้วยครับสำหรับทีมจากสล็อตมิดฟิลด์ตัวรับจะมีบทบาทสูงมากๆ ในแง่ของการคุมสมดุลของทีม เช่นเทิร์นคูปไมเนอร์อดีตกัปตันทีมเฟเยนูร์ดครับเขาก็เคยลงเล่นภายใต้การคุมทีมของสล็อตด้วย ซึ่งเล่นในบทบาทมิดฟิลด์ตัวรับเป็นหนึ่งในคู่หู double pivot ครับเทิร์นคูปไมเนอร์เนี่ยนะครับลงเล่นณเวลานั้น 58 นัด ยิงไป 21 ประตูกับ 7 แอสซิสต์ที่ให้เห็นว่าภาพของกองกลางที่สล็อตชอบใช้เนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับแน่นอนนะครับว่าอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญคือเกมรุกเกมรุกเป็นสิ่งที่สล็อตชื่นชอบมากครับแต่ก็ไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การโจมตีในกรอบเขตโทษเพียงอย่างเดียวสไตล์ของสล็อตเนี่ยนะครับเขาก็ชอบเกมโต้กลับด้วย นอกจากนั้นครับตามการวิเคราะห์เนี่ยมีการระบุว่าวิธีการเล่นเกมรุกจากทางด้านขวาของสล็อตเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก ที่จะใช้การสอดประสานกันระหว่างปีกอย่างซาร่ากองกลางฝั่งขวา และแบ็คขวาอย่างเทรนต์ครับคือคล้ายคลึงกับเจนคล็อปมากๆเลย ถ้านับตั้งแต่ปี 2021 ครับเฟเยนูร์ดของสล็อตนั้นมีสถิติการแย่งบอลในแดนสุดท้ายสูงถึง 722 ครั้ง ส่วนลิเวอร์พูลครับ 706 ครั้ง นอกจากนี้ครับเฟเยนูร์ดยัง tackle คู่แข่งจากพื้นที่สุดท้ายเนี่ยได้มากที่สุดในลีกฮอลแลนด์ซีซั่นนี้นะครับด้วยจำนวนทั้งหมด 93 ครั้ง นั่นหมายความว่าอะไรครับการบีบพื้นที่เข้าไปครับ มันหมายถึงการบีบ pressing ซึ่งอัตราการบีบ pressing นั้นสูงมากจริงๆ ถึงได้มีการ tackle ในพื้นที่สุดท้ายของคู่แข่งได้ถึง 93 ครั้งครับ ถ้ารู้สึกว่ามันยังไม่ละเอียดพอผมมีให้อีกนะครับ สล็อตเนี่ยมีสถิติคว้าแต้มจากการโดนนำก่อนได้เนี่ยสูงถึง 62 คะแนน เทียบเท่ากับลิเวอร์พูลเลย คือเอาง่ายๆโกงความตาย mentality ของคนที่ไม่ยอมแพ้นั่นเอง อีกทั้งเนี่ยนะครับสล็อตยังหาโอกาสในการยิงประตูจากจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุก transition บอลอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับได้ถึง 17 ครั้ง ยิงได้ 4 ประตู คือจังหวะ press มาแล้วก็ยิงประตูได้เนี่ยนะครับ คือทำได้ดีมากๆ ก็อันนี้เป็นข้อมูลคร่าวๆ ที่เราสามารถหาได้นะครับ เพราะต้องยอมรับเลยว่าผมไม่เคยดูเขาเล่น ไม่เคยดูเฟยนูร์ดเล่น ผมเชื่อว่าคนปกติก็คงไม่ได้ไปดูเฟยนูร์ดเล่นนะครับ ผมก็เป็นหนึ่งคนที่ก็ไม่ได้ดูเฟยนูร์ดเล่น แต่ว่าก็พยายามหาสถิติมาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ เมื่อเราเห็นข้อมูลคร่าวๆเนี่ย มันก็จะชี้ให้เห็นแล้วว่าเขามีคุณสมบัติวิธีการเล่นและแนวทางที่คล้ายกับเจนคล็อปจริงๆ คุณลองคิดดูนะครับว่าข้อมูลพวกนี้ผมหาได้ แล้วทีมวิเคราะห์ของสโมสรเนี่ยเขาคงต้องหาได้แบบเจาะลึกมากกว่าที่ผมหาได้ เขาต้องลึกกว่าเรามากแค่ไหนคุณต้องลองคิดดูตรงนี้ ฉะนั้นเนี่ยต่อให้เป็นม้านอกสายตาอย่างอาร์เน่สล็อตเนี่ยนะครับอยากให้ทุกคนเชื่อว่านี่ไม่ใช่การเลือกแบบมั่วๆแน่นอนนะครับซึ่งเมริซ่าเรดี้ครับสายข่าวจาก Sky Sport เนี่ยออกมาให้ความเห็นเชิงวิเคราะห์ว่าถ้าหากว่าตัวแทนของคล็อปเป็นสล็อตจริงๆเนี่ยแนวทางของลิเวอร์พูลเนี่ยนะครับแทบไม่ต้องเปลี่ยนเลยเพราะพวกเขาจะเล่นเกมรุกเหมือนเดิมและจะใช้ระบบหลัง 4 เหมือนเดิมไม่ต้องเปลี่ยนไปเล่นหลัง 3 อีกทั้งยังคงรักษาจุดเด่นเรื่อง pressing ไว้ได้แน่ๆครับปัจจุบันครับสัญญาสล็อตกับต้นสังกัดอย่างเฟยนูร์ดเนี่ยนะครับมีอยู่ถึงปี 2026 ซึ่งถ้าเราต้องการตัวเขาเนี่ยนะครับเราต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาราวๆ9ล้านปอนด์และนอกจากนี้ครับสายข่าวจาก CBS อย่างเบนจาคอบเนี่ยนะครับเขาออกมาระบุว่านอกจากลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยนะครับสล็อตยังเป็นเป้าหมายของบาเยิร์นมิวนิกบาร์เซโลนาและเอซีมิลานด้วยแน่นอนนะครับว่าอีกสโมสรที่น่ากลัวที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นบาเยิร์นมิวนิกนี่แหละครับนี่เป็นคำกล่าวของเบนจาคอบครับว่าบาเยิร์นอาจเข้าร่วมวงในการล่าตัวอาร์เน่สล็อตด้วยครับส่วนทางฝั่งเทเลกราฟครับก็ออกมารายงานเพิ่มเติมว่าลิเวอร์พูลเนี่ยต้องการสล็อตมาเป็นเฮดโค้ชไม่ใช่ผู้จัดการทีมนะครับลิเวอร์พูลต้องการให้สล็อตดูแลฟุตบอลหน้าบ้านทั้งการซ้อมการคุมแข่งการวางแผนและนั่นคือความต้องการสำหรับโครงสร้างใหม่ของไมเคิลเอ็ดเวิร์ดและริชาร์ดฮิลส์ครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าการเจรจาระหว่างลิเวอร์พูลกับสล็อตเนี่ยคือการสัมภาษณ์งานทั่วไปหรือเปล่าเพราะถ้าแค่สัมภาษณ์เนี่ยเขาอาจถูกเลือกหรือไม่ถูกเลือกก็ได้แต่ว่าล่าสุดคริสบาร์คอมจากเทเลกราฟรายงานเพิ่มเติมว่าอาร์เน่สล็อตคือตัวเต็งอย่างแท้จริงโดยลิเวอร์พูลนั้นระบุชื่อสล็อตเป็นตัวแทนเจนคล็อปไปเรียบร้อยแล้วและพวกเขากำลังจะเพิ่มความจริงจังในดีลนี้มากขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าครับสุดท้ายนี้ครับสรุปแนวโน้มในปัจจุบันก็คืออาโมริมกับลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสจะปิดมหากาพย์ไปแล้วต่อจากนี้เนี่ยจะเป็นการเปิดมหากาพย์ใหม่ระหว่างลิเวอร์พูลกับอาร์เน่สล็อตแน่นอนและหลังจากนี้เนี่ยนะครับถ้ามันมีอะไรใกล้เคียงกว่านี้เราคงจะมาเจาะลึกมากกว่านี้เกี่ยวกับตัวของสล็อตว่าเหมาะสมกับทีมเรามากน้อยแค่ไหนครับแต่ว่าแนวโน้มตอนนี้เนี่ยนะครับก็ไม่แน่เหมือนกันว่าภายใน 1-2 วันนี้เนี่ยคุณอาจได้ยินคำว่า here we go ก็เป็นได้รอติดตามไปพร้อมๆกันอาร์เน่สล็อตผมเห็นแล้วนะครับหลายคนไม่โอเคมากๆเลยผมเห็นว่าทุกคนแบบโอ้ไม่เอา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 แต่ว่า ผมพูดกับทุกคนเสมอนะว่าคนที่มาต่อเจนคล็อปเนี่ยอย่าไปคาดหวังอะไรเพราะฉะนั้นผมอะใครก็ได้คือขอแค่เล่นเกมรุกขอแค่ทีมไม่ต้องเปลี่ยน system มากอะขอแค่ทีมยังมีความเข้าใจในวิธีการเล่นไปในทิศทางเดียวกันคือหลายคนบอกว่าโอ้เอามูรินโญ่มาเลยผมบอกเฮ้ยคุณไม่ได้ดูนักเตะเราเลยว่านักเตะเราเนี่ยไม่ได้แบบเน้นในเรื่องของการเล่นเกมรับขนาดนั้น เพราะฉะนั้นผมก็เลยมองว่าใครก็ได้ครับที่มีวิธีการและสไตล์คล้ายๆเดิมเนี่ยมันได้ทำให้นักเตะไม่ต้องปรับตัวอะไรมากแล้วก็ค่อยเป็นค่อยไปครับทีเนี้ยก็ค่อยๆดูกันไปให้โอกาสกันไปว่าสุดท้ายแล้วอาร์เน่สล็อตจะเป็นคนที่ใช่หรือเปล่าเพราะผมย้ำเสมอครับการหาตัวแทนเจนคล็อปเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้คิดเหมือนผมไหมลองคอมเมนต์มานะครับนี่คือเรื่องของเจาะตลาดสาขาผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ